เอา มันก็มีบาทเงินแล้วเว้ยบาทแรกกับบาทเงินก่อนล่ะเนาะใส่เงินผู้ละเจ้า อาจีคือบ่มาเลี้ยงนี่ อาจีคืออยู่ทางหลังเถอะลูก ออกมาทางนี้ ลูกให้เกียวอยู่ทางในมันแขนยาว ลูกแขนสั่น
เอาไล่ผู้ไล่ผู้ไล่
เอ้ยไล่ละเนาะ เฮ็ดบุญเนาะ ตักบาตรเทโวกันจ้า มือออกพรรษา หลายค่ะคนหลายค่ะ ตักบาตรเทโวกัน ถ่ายเอาหมูก่อน ถ่ายเอาหมูหลายๆ หลายค่ะหลายพูนสุดวัดเลยค่ะ พูน แต่ประตูทางเข้าค่ะ แต่ประตูทางเข้า หลายคักค่ะ เอามาทำไมไม่ไง ตักบาตรเทโวค่ะเอาบุญน้ำกันเด้อค่ะเด้อมาเด้อมือออกพรรษาค่ะ โอ้ยเข้าเจ้าก็ตั้งใจใส่บาตรเจ้าของก็เล่นแต่โทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ
มันพอบ่ล่ะ ใส่น้ำกัน เออก็ยืนอยู่นี่ก็สิบ่ย่าง
เอาบุญน้ำกันค่ะวันละนิดจิตแจ่มใส